โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับเริ่มให้โชคนะครับท่านผู้ชม ให้ตรงๆเลย61นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ
อันนี้มีแล้วอันนู้นยังไม่มี
ฮะ อ๋อมีแล้ว
อันนี้มากับธูปจ้ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเอา
คุณแม่ก็จะใช้ธูปอันนี้เลย
อันนู้นยังไม่มีหรอก
อันนั้นยังไม่มีเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ ขอต่อนะครับ16 ธันวาคม 67ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว จอมปลวกเทวดาน้อยนะครับจะให้โชคอีกแน่นอนนะครับต่อเนื่องเลยนะครับปีใหม่นะครับ จะปีใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับขอให้หมดหนี้หมดสินนะครับกับคุณแม่สถาพรทุกท่านเลยนะครับ
อันนี้
คุณแม่จะหันเข้ามามันจะไหม้มือ
จ้ะ
วางลงตรงๆครับ ชีวิตคนเราไม่แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมาถึงไหมนะครับเงินในกระเป๋าเรายังพอรู้นะครับว่าเหลือกี่บาทแต่เวลาชีวิต เราไม่รู้เลยว่าเหลืออีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะครับท่านผู้ชม นะครับ วันนี้ก็มาร่วมกันนะครับ ขอโชคนะครับกับคุณแม่สถาพรนะครับจอมปลวกเทวดาน้อยนะครับท่านผู้ชม นะครับ
สาธุสาธุสาธุเทวดาน้อยวันนี้พ่ออำพลกับพี่เนตรมานะลูก ขอโชคขอลาภหนูโต ให้พ่อให้พี่เนตรแม่นๆอีกนะลูก โอ้ตรงไหนน้องจะอยู่ <laughs> ดินแข็งนะ
ปักใส่กล้วยครับ
จ้ะ อันนี้ไปช่วย
โอเคเดี๋ยวตั้งใหม่ เทวดาน้อยได้กินกล้วยไข่อย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชมขนาดช่องอำพลยังไม่ได้กินเลยนะครับ
หวี30 บาท
<laughs> 30 บาทคุณแม่สถาพรนะครับซื้อมาไหว้ อยากให้จอมปลวกเทวดาน้อยได้กินนะครับแล้วก็วันนี้
เทวดาน้อยครับบอก
พิเศษนะครับเทวดาน้อยอยากกินน้ำส้มนะครับคุณแม่ก็จัดให้นะครับ ก็อยู่ที่จอมปลวกเทวดาน้อยแล้วแต่เมตตาคุณแม่สถาพรอีกไหมงวดนี้งวดที่2นะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้แล้ว ตรงๆนะครับ61นะครับ
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ เทวดาน้อยเอ้ยพ่ออำพลมาแล้วนะลูก พี่แนนด้วย ยายก็ซื้อของที่หนูบอกยายมาให้หนูทุกอย่างแล้ว แล้วก็พ่อก็มาขอโชคขอลาภงวดนี้ก็ขอให้ได้อีกนะลูกนะ3 ตัวเลยนะงวดนี้สาธุ
ตรงๆเลยนะสาธุ
มีกล้วยไข่มีส้ม มีขนมปังมีนม ที่หนูชอบยายซื้อมาให้แล้ว สาธุ
นะครับเดี๋ยววันนี้มาลุ้นเลขธูปนะครับท่านผู้ชมนะครับ
สาธุสาธุสาธุ ขอให้ได้3 ตัวแม่นๆนะลูกนะงวดนี้ยายซื้อของมาให้หนูกินเยอะแยะเลยเอานี้ดีกว่าเนาะ ยายมีเขาบอกว่าให้เทวดากินก่อนยายยายแก่แล้วยายกินทีหลังก็ได้ <laughs> เทวดาน้อยก็เป็นเด็ก สาธุสาธุสาธุ ได้3 ตัวแม่นๆนะลูกนะ สาธุมีเพื่อนมีฝูงก็พาเพื่อนมากินด้วยนะลูก สาธุ
นะครับแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้อีกที่หนึ่งก็คุณแม่สถาพรท่านก็จะไหว้คุณยายมีตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าท่านจะเดินทางมาจากหลักกิโลให้โชคนะครับ
ยายก็บอกหนูเองไปยากเจ็บแข้งเจ็บขาเรียกยายเดี๋ยวยายก็มาเอง เขาบอกจ้ะ
อยู่ไกลท่านก็มาหาเนาะคุณแม่เนาะ
ยายก็ไม่ยุ่งยาก รักลูกรักหลาน ยายเจาะนมหรือยังลูกน้องแนน
เจาะแล้วค่ะ
เอาล่ะ ลืม ลงได้หนอ ไม่อยู่หรอก สาธุสาธุสาธุ ยายเอ้ยมากินเด้อนี่ สาธุยายมี เจอมาโหมาประสางไงในนี่อำพล น้องแนนมาสมโชคสมเรียบยาย ก็อ้อยยายอ้อยโจอ้อยเรียบกนเจ้าเด้อยายเด้อสาธุสาธุ ลูกหลานเอาของมาไหว้ยายแล้วก็เชิญยายมารับประทาน ยายเดินมาตั้งแต่ตาเซ เดินมา ยายนั่งรถไม่ได้ ยายเป็นคนแก่ ยายเดินเอาก็ถึงบ้านอินูอยู่นี่ แค่นี้เองสาธุ จึงยายมาหุมาซาได้ยายเด้อนี่กล้วยไข่โอ้มาสนิทหลัง ปีไปรวยยายเว้ยยาย จึงยายมาหุมาซา น้ำส้มมีกล้วยมีนม สาธุ คนเจ้าสมโชคสมเรียบยายก็อ้อยบานใบตูปีโตเด้อยายเด้อสาธุยายมี น้องเนน จับโชคหน่อยลูก
อ๋อน้องแม่เจ้า
คุณยายบอกให้หนูจับ จ้ะ สาธุสาธุสาธุ ดีตรงที่จุด ธูปง่ายเนาะลูกเนาะ
ครับ เพราะว่าคุณแม่สถาพรนะครับ ท่านก็จะจุด เลขธูปนะครับ2จุดเป็นประจำนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ไปเรียกโกนเจ้าเด้อยาย
ครับเดี๋ยวในช่วงที่รอเลขธูปคุณยายมีเดี๋ยวให้คุณแม่สถาพรพาไปดูเลขธูปฝั่งนู้นด้วยนะครับ เดี๋ยวให้คุณแม่ไปนั่งรอเลยเพราะว่าจอมปลวกเทวดาน้อยบันดาลโชคแล้วนะครับงวดที่ผ่านมา
จ้ะ
เป็นยังไงคุณแม่ได้ตัวไหนแล้ว
โอ้6 6
6มาแล้ว
6 2ตัวมาแล้ว
6 2 ตัว
จ้า จะเป็น1หรือจะเป็น4เนี่ย
อ๋อมาแล้ว6 2ตัวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไม่หมดนะครับเราค่อยไปดูกันนะครับเดี๋ยวให้คุณแม่ดู อ๋อ6 2ตัวมาแล้ว งวดที่ผ่านมา61ตรงๆนะครับท่านผู้ชม
361แล้วก็ออก61
361นะครับแล้วก็ มา61เต็มๆเลย นะครับ
664
อ๋อ664
จ้ะ
เนี่ยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลย ตรงนี้จะเป็นเลขจอมปลวกเทวดาน้อยนะครับท่านผู้ชม66มาแล้วนะครับ66โอ้เลขสวยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
664ไม่ได้เห็นนานแล้วดิผมว่า
664หรือ994
ใช่ครับ
จ้ะ หันหัวขึ้นหัวลง
เลขสวยนะครับท่านผู้ชม อีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับ ได้ตัวไหนครับคุณแม่
ได้664ค่ะ
664
ค่ะ
ตามที่คุณแม่นั่ง
ชัดแจ๋วแหววเลย
จุดเลขธูปคิดว่าจอมปลวกเทวดาน้อยจะให้อีกไหมครับวันนี้
จ้าเขาก็ว่าเขาจะให้อีกอยู่จ้ะ
เทวดาน้อยจะให้โชคอีกนะครับคุณแม่สถาพรนะครับท่านพูดแล้วนะครับท่านผู้ชม
จ้ะ
นะครับ โอ้664นะครับท่านผู้ชมชัดๆเลย
คุณยายซื้อกล้วยไข่มาให้ผมนะเขาบอก จ้ะเขามาเก้าบาท งวดนี้
คือขอครั้งนี้ จากน้ำแดงกลายเป็นน้ำส้ม
จ้ะ
เดี๋ยวได้กินกล้วยไข่ด้วย
จ้ะ บอกผมอยากกินกล้วยไข่ กับน้ำส้มก็ว่า กับนมกล่องเล็กๆ
เฮงๆรวยๆปังๆ
โอ้ยสาธุสาธุให้มาจริงๆเด้อลูกเทวดาน้อย
โอเคนะครับท่านผู้ชมชัดๆเลย664ได้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม
สาธุเสสังมังคลายาจามิ สาธุ มีเพื่อนมีพวกอยู่ไหนก็พากันมากินเลยลูก ยายเอามาให้หนูกินละ ให้พ่ออำพลให้พี่เนนได้โชคได้ลาภกับหนูนะ ให้ YouTube ได้ มีกินมีใช้ เขาบอกว่าเพื่อนเขาเยอะเทวดาน้อยอ่ะ คุณยายใจดี <laughs>
ได้กินทุกคนเนาะ
จ้ะเขาพาเพื่อนเขามา
โอเคนะครับท่านผู้ชม วันนี้จุดเลขธูปนะครับขอจอมปลวกเทวดาน้อย
สาธุให้เลขเข้านะลูกนะ เทวดาน้อย สาธุ
ได้664นะครับท่านผู้ชม
โอ้ยเลขชัดจังเลย คุณยายได้ได้เนาะ โอ้
10 มาแล้ว
ของยาย 10มาแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นจอมปลวกเทวดาน้อยนะครับท่านผู้ชม ได้664นะครับสำหรับเลขธูปจอมปลวกเทวดาน้อยนะครับ
ยายบอกว่า
ในส่วนของเลขธูปคุณยายมีนะครับท่านผู้ชม
ขนมมายายกิน
เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
ขนมปังเด้อยาย
เลขธูปคุณยายมีก็ได้ออกมาแล้วเป็น10นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่3กันนะครับ
100 0หรือ108น้องแนนว่าตัวอะไรลูก
ไม่สองก็สาม
เอาน่ะ2 ข้อ 3
นั่นเขียนตัวเลขนะ เขียนตัวเลขคุณแม่สถาพรงวดนี้ เขียนไปไหนกัน
แม่ว่าแม่จับธูปเอา5
ไปไหนกัน
ดอกได้6 ดอก ของเทวดาน้อย6 2 ตัวเลย ชัดมากเนาะลูกเนาะเลข
ครับ
เนี่ยตรงมุมนี้0อีกเนี่ย 664
เป็นเลข2นะครับท่านผู้ชม อ๋อได้เป็น102นะครับสำหรับเลขธูปคุณยายมีนะครับท่านผู้ชมนะครับ102นะครับในส่วน เลขธูปนะครับของจอมปลวกเทวดาน้อยนะครับได้เป็น664นะครับท่านผู้ชมนะครับ664เป็นของจอมปลวกเทวดาน้อยนะครับ664นะครับโอเคนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวมาคุยกับคุณแม่
ล้างหรือเปล่า
กลางตัวเลขให้ดูก่อนนะครับ สำหรับงวด16ธันวานะครับ67ก็เป็นงวดของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้คุณแม่สถาพรท่านก็ สละเวลานะครับอันมีค่ามาขอโชคเพื่อเป็นแนวทางกับ FC อีกแล้วนะครับแบบด่วนเลยจอมปลวกเทวดาน้อยงวดที่ผ่านมา61ตรงๆนะครับงวดนี้จุดได้664นะครับ664นะครับจับตาเลขนี้ให้ดีนะครับส่วนเลขธูปคุณยายมี ได้102นะครับ102นะครับท่านผู้ชมนะครับ โอเคใส่เลขบัญชีแม่เดีย นะครับพอดี FC ถามมานะครับอยากจะได้เลขบัญชีกับเบอร์โทรคุณแม่ถาพรนะครับ ได้มีโชคกับคุณแม่ถาพรนะครับเผื่อว่าจะโอนเงินมาซื้อผลไม้ไหว้จอมปลวกเทวดาน้อยนะครับก็ บัญชีนี้เลยนะครับแม่สถาพรนะครับบุญแปลงนะครับ3310625419ธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วก็ติดต่อคุณแม่สถาพรนะครับโดยตรงเลยนะครับ0636065282นะครับท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้คุณแม่สถาพรนะครับอวยพรให้ FC หน่อยงวดนี้ ครับเชิญคุณแม่เลยครับ
สาธุ ก็แม่สถาพรก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านจงได้โชคได้ลาภกับเทวดาน้อยกับยายมีเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะงวดนี้ก็ขอให้ได้3ตัว2ตัว สาธุสาธุสาธุขอให้ทุกท่านรวยๆ จ้ะสาธุ
สาธุนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่สถาพร เป็นอย่างสูงเลยนะครับวันนี้ที่มาขอแนวทางตัวเลขกับจอมปลวกเทวดาน้อยแล้วก็คุณยายมีนะครับแล้วก็ก่อน จบคลิปนะครับ ขอฝากถึง FC นะครับทุกๆท่านเลยนะครับ ในงานนะครับเปิดดวงเศรษฐีนะครับของปู่เทพห้วยทับทัน
จ้ะ
นะครับ ก็จะมีการทำพิธีนะครับในวันที่ 9 ธันวาคมปี 2567 นะครับที่ทิพสถานปู่เทพนะครับในวันที่ 9 ธันวา 67 นะครับท่านผู้ชมบ้านกะทิตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับสำหรับเบอร์โทรที่จะติดต่อนะครับปู่เทพนะครับ 0853819700 นะครับติดต่อปู่เทพได้เลย วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่สถาพรมากๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้จอมปลวกเทวดาน้อยกับคุณยายมีให้โชค FC ได้มีโชคร่วมกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ
จ้าสาธุสาธุ
ครับสาธุ
ขอให้ทุกท่านรวยๆค่ะสาธุ
สาธุ